สวัสดีครับวันนี้ผมมีคิวครับในเกม Minecraft นะครับผม ตอนนี้ผมจะมาทำ challenge อี คิว Survival Series กันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคนะครับ อ่า ผมเกิดมาก็เกิดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีกล่องอะไรด้วย เดี๋ยวเปิดดู โอ้ มีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์น่าจะเป็นอุปกรณ์เบื้องต้น โอเค ผมจะเอาไปให้หมดเลย กระบองเพชร อ่า ของจำเป็นนะครับ นี่นะครับ เอาไปให้หมด เออ แล้วก็ผมจะเอา พวกนี้มาด้วย ปลา ไม้นะครับ ไม้ เราต้องการไม้ โอ้ พอดีเลย สิบอัน เอาเมล็ดไปด้วย โอเค คราวนี้น่าจะพอชีวิตรอดได้อยู่นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวตก โอ้ย เจ็บ โอ้ย ไม่น่าเลย โอเค ทีนี้ก็เราก็จะไปหาไม้ เอ๊ะ เดี๋ยวสิ เราไม่ต้องหาแล้วนี่ เรามา ทำกล่องคราฟเลย แล้วผมจะทำเป็นอะไรดี ผมขุดหินเลยละกัน อ่า ผมเกิด อู้ หมู่บ้าน โอ้โห โชคดี เกิดหมู่บ้าน ไปเลย หมู่บ้าน โอ้โห ต้องข้ามมันนี่ไป อือ โอเค ไปเลย โอ้ มีทำเลย เดี๋ยวเข้าไปสำรวจแล้วกัน ไปเลย โอ้โห หลอดอาหารผมลดไปสองอันแล้วอ่ะ ขอไอ้นี่ก่อนละกัน ขอค่าหน่อย นี่ เออ ได้เนื้อหมูมา โอเค โดของชาวบ้านเลย โดของ อ่า มีไหมเนี่ย อ่า ไม่มีนะครับ หลังนี้ไม่มี หลังนี้ไม่มีให้โด ก็หลังนี้แล้วกัน แล้วก็หลังนี้จะมีกล่อง ไม่มี เออ โอ้ขังตัวเองทำไม โอเค บ้านหลังนี้ เออ ไม่มีอีกแล้ว โอเค อ่า เราหาบ้านอื่นก็ได้ บ้านหลังนี้น่าจะมีนะ สองหลังที่แล้วไม่มีดอกไม้ แต่บ้านหลังนี้มีดอกไม้ โอเค ไม่มี แล้วผมจะทำไงดีเนี่ย กล่อง ต้องหากล่อง ก็ไม่มี เออ งั้นก็ อืม ไปนู่นก่อนกัน อู้ มีถ้ำด้วย เอ้ย ไม่ใช่ถ้ำนี้ แต่น่าจะพอเอาไปลงเหมืองได้อยู่ อืม อู้ blacksmith รีบไปเลย ขอเพชรหน่อย ขอเพชรหน่อย blacksmith มี อู้ ของดี อู้ เราได้ของดีมาแล้วทุกคน โอ้โห ได้มาเยอะด้วย เอาล่ะ น่าจะพอทำธุรกิจได้ โอเค ไม่มีเพชรแต่ก็ของใช้ได้อยู่ ขอนี่ไปด้วยแล้วกันนะ ขุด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  ที่เหลือเราก็แค่ทำของนะ เดี๋ยวเราขออยู่บ้านนี้นะ เราขอมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้ไหมโอ้โรยสิ โอเค เอ็น พี ซี อนุญาตแล้ว แล้วก็โดของต่อนะครับ โห หมู่บ้านนี้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ผึ้ง ไม่เจอผึ้งด้วย โอเค หนีก่อนดีกว่า เราไม่มีน้ำหวาน อืม เดี๋ยวเราบ้านหลังนี้แล้วกัน เออ ฮึบ โอ้ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย นาย นายไปทำตรงนั้น อย่างนั้นทำไม ช่างเถอะ ปล่อยเข้าไป ไปไปอย่างที่เป็น ร้องเพลงเฉย โอเค หวังว่าหวังนี้น่าจะไม่มี นั่นไงว่าแล้ว มีอะไรซ่อนนี้ไหม ไม่มี อืม โอเค blacksmith อีกที่หนึ่ง ขอเฮ้อ ขอให้เขาได้ของดีๆ อ่า โอเค ได้ดาบมาอีกแล้ว เอามาทำไมเนี่ย เยอะแยะ ก็ของคล้ายๆเลย โอ้ แต่มี obsidian ของดีเลย ได้ทองมาด้วย ทีนี้ชีวิตเราก็ไม่ยากแล้ว โอเค ได้เวลาลงหลักปักฐาน เอ่อ ผม ไปหาบ้านอยู่ก่อน สร้างบ้านแถวนี้แหละ แถวนี้ทรัพยากรดีซะด้วย แถวตรงนู้นมีป่านะครับ แล้วก็มีที่ขุดเหมือง ผมจะตั้งบ้านไว้ตรงนี้แหละ มา อย่างแรกผมก็จะไป ลองดูก่อน ผมทำอะไรได้บ้าง ผมไปตัดไม้ก่อนดีกว่า ตอนนี้ไม่ ไม้มีอยู่แต่ก็ไม่ได้มีเยอะ ก็ต้องตัด อุ้ยคำอีกแล้ว อึ๊บ เอ้ย ตัด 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 ตัดไม้ ตัดไม้นะครับทุกคน เกือบตก โอเค ไม้หมดแล้ว เออ โอเค ขุดไม้ ตัดไม้ต่อ เกือบพูดขุดไม้แล้วไงล่ะ เอ้ย โอเค อันนี้น่าจะพอใช้ได้อยู่ ที่เหลือเราก็ไปทำนะคะ อู้มีอันนี้ด้วย อึ๊บ เอ้ย กับหมู่บ้าน เราก็จะปลูกบ้าน เอ๊ะ เราจะต้องสร้างบ้านสิไม่ใช่ปลูก อืม โอเค เดี๋ยวไปเผาอาหารก่อนแล้วกัน เอาไม้สัก เอาไม้สักอันไปเผาอาหารก่อนตอนนี้ อ่า จริงๆผมไม่ต้องเผาก็ได้แต่ผมจะเผา เอาไม้ไป โอเค เอาแค่อันเดียวพอนะครับ โอเค ได้ละ โอเค ถือว่าเอามากินสำรอง โอเค ไปต่อ โอเค อย่างแรกที่เราจะทำเลยก็คือการวาง นี่ของเรานะครับ ปกลงไป แล้วก็สร้างบ้าน แต่เราจะมาคราฟอันนี้ก่อน มาคราฟให้หมด สี่สิบสอง อัน ผมจะสร้างบ้านเล็กๆเอาไว้หลัง หลังน้อยๆตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปดูเตียงชาวบ้าน อึ๊บ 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 โอ้ไม่ ผมทำผิด โคตร อึ๊บ โอเค สร้างต่อ ประหยัดไม้ด้วย เราต้องมีวิธีการประหยัดไม้ของเรา ก็คือการที่เราจะไม่ทำมุมอย่างนี้ เราจะไม่ทำมุมอย่างนี้นะ มันจะเปลืองไม้เอามากๆเลย โอเค เอ่อ เราจะตัดมุมออกให้หมดนะครับ เพื่อที่เราจะได้ประหยัดไม้ บ้านมันไม่จำเป็นต้องสวย แค่มันอยู่ได้ แค่นี้เราก็รอดแล้วเนาะ จริงๆผมขี้เกียจ โอเค บนเยอะแล้ว มาสร้างต่อ โอเค ทำผิดอีกแล้ว โอ้ไม่ จะมืดแล้ว ผมต้องสร้างบ้านให้เสร็จเดี๋ยวนี้เลย อ่า ผมตุยแน่เลย โอ้ไม่ ผมตุยแน่เลยทุกคน ผมจะตุยแล้ว อ้าไม้หมด โอเคตายแน่เลย อยู่บ้านชาวบ้านก่อน ชาวบ้าน ชาวบ้านช่วยเราด้วย ชาวบ้าน อ่า ทุกคนผมตายแน่เลย อ่า ทำบ้านหลังนี้ไม่มี แต่ผมไม่เจอโกเลมเลยเนี่ย เอาบ้านหลังนี้ โอเคตายแน่เลย เอาดาบดาบดาบ มา ผมพร้อมบวกแล้ว iron golem เราจะไม่ฆ่านาย ปกติเขาจะฆ่า iron golem เอาเหล็กกัน แต่ตอนนี้เราจะไม่ฆ่านะครับ เราจะทำปกป้องหมู่บ้านนี้ ต้องเช็คบ้านก่อน บ้านไหนยังไม่มีคนนอน โอเค หนูคนเต็มตัว บ้านหลังนี้มีคนนอนแล้ว โอ้ โอ้โห creeper เลยเหรอ โอ้โห มากันเยอะด้วย อ่า ทำไงดี ไม่ค่อยมีบ้านด้วย ลุงขออยู่ด้วยกันนะ โอ้ย ทำไงดี เตียงก็คราฟไม่ได้ อ้าว เตียงผมขาดขนแกะ เบส เบส ทำไมผมคราฟเตียงไม่ได้อะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวตอนเช้าแล้วเราค่อยโดดเตียงชาวบ้าน โอ้โห มากันเต็มเลย เฮ้ย ทำไงดี เดี๋ยวผม โอ้โห โอ้ไม่นะ ผมไม่มีไม้อะ ผมทำไงดีอะทุกคน อืม ตัวอะไรใช่ไหม เดี๋ยวเราตัดไม้ไม่พอนะครับ ขุดไม้ที่นี่เอาละกัน ขอโดไม้ไปก่อนนะ เอ็น พี ซี แล้วเราจะมาเติมใหม่ โอเค อ่า ผมต้องขาดอีกไม้หนึ่ง ขอโดไม้หน่อย เดี๋ยวเราจะทดแทนด้วยการที่เราทำอันนี้มาไว้ให้นะ โอ้โห อืม เตียง เดี๋ยวผมทำชุดเกราะก่อนแล้วกัน ตรงนี้ โอ้ไม่นะ ผมขาดไอรอนตรงสามอัน เดี๋ยวผมใส่ทุกอย่างก่อนแล้วกัน นะ เดี๋ยวไปสู้ก่อน เอ็น พี ซี โอ้โห เล่นน้ำกันอย่างสบุยจุย เอ้ย ทำไร ทำไรวัยรุ่น วัยรุ่นทำไรอ่ะวัยรุ่น นี่เน่ นี่นี่ตายละตายนี่นี่ นี่เน่อืมโอ้ได้เหล็กมาด้วย โอ้โห เหล็กอย่างเยอะ มาเลย มาดิครับ โอ้โห creeper อย่างเยอะเลย นี่เนี่ย อุ้ยน่ากลัว นี่เนี่ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุมโอ้โหบ้านเป็นรูเลยอุ้ยอุ้ยตกใจ โอ้โหทุกคนย่างโหดนะ เดี๋ยวเอาไม้ไปเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเอาดินไปดีกว่า ย่างโหดเลยทุกคนผมจะตายแล้วเนี่ย เอาขนมปังมาก่อน เอาอันนี้เก็บไป อ่าโอ้โหได้กระดูกมาด้วย โกเลมช่วยเราตีเรา ต้องการนายนะโกเลมโอ้ขอบคุณมาก นี่นะครับเราให้โกเลมปกป้องเราแล้วเราก็ปกป้องอีกฝั่งหนึ่งนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่นี่ สวัสดีครับโกเลม อ่าตายซะเจ้าซอมบี้โอเคมันมี skeleton ด้วยโอ้โหสองตัวเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้ชาวบ้านอุ้ยมาได้ไงเนี่ย โอ้ยชาวบ้านโอ้ยโดน อ้าวผมวิ่งไม่ได้โอ้ยจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโกเลมช่วยเราด้วย อ้าวอันนี้ก่อน โกเลมช่วยเราที นี่นะครับโกเลมช่วยเราได้ แล้วเราก็หลบ อ่าโอ้โหยังอยู่นี่เลย อุ้ยอุ้ย skeleton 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 นี่เนี่ยวิ่งสู้ฟัดวิ่งสู้ฟัดอือ นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยเออตาย ได้กระดูกมานะครับ เอาวิ่งขึ้นบนก่อนตอนนี้ โอ้ยเลือดจะหมดอยู่แล้วของก็โดนได้น้อยมาก น่ะตรงนี้น่าจะมีของอยู่ เราลองขึ้นไปดูก่อน มีแท่นปรุงยาครับ เดี๋ยวเราขโมยบันไดไปด้วย อ่าไม่มี อ่าไม่มีเลยอ่ะ ขโมยบันได เออไม่ต้องเดี๋ยวค่อยขโมยก่อนก็ได้ เราจะไม่มันคนเร็วขนาดนั้นโอ้โห ผมว่าผมตายแน่เลยอ่ะคลิปนี้ต้องจบอย่างไวแน่นอนเลย โอ้ my god โกเลมสู้มันโกเลมแล้วเราเชียร์ตรงนี้เอง อุ้ยใครตีใครตีเนี่ยโอ้ยจะหมดเลือดจะหมดอีกแล้ว พอไม่ได้อะ หนีก่อน โอ้โหซอมบี้เกาะเลยเหรอ ลุงลุงลุง โอ้ไม่ลุงตายแล้ว เราจะต้องปกป้องคนนี้ให้ได้นะครับทุกคน ซอมบี้กำลังทำลายหมู่บ้านนี้ครับทุกคน โอ้ my god โอ้ย ลุงลุงลุงขอนอนก่อนได้ไหมลุง ลุงตื่นลุงลุงตื่น ลุงตื่นได้แล้วลุง ลุงซอมบี้บุกบ้านแล้วเนี่ยลุง ลุงซอมบี้เพื่อนลุงกลายเป็นซอมบี้เนี่ยลุงลุงตื่นก่อนลุง โอเคผมตื่นนี่เลย ในแต่ละคลิปผมจะเอาชีวิตรอดให้ได้หนึ่งวันนะครับ โอ้ my god เดี๋ยว โอ้ยไม่มีโต๊ะค้าอีกโต๊ะค้าอยู่บ้านนู้น เออทำไงดีเนี่ย ผมต้องอยู่ในบ้านนี้ก่อนแล้วแหละ อือ เออตอนนี้น่าจะใกล้เช้าแล้ว เดี๋ยวลุงตื่นผมก็จะขโมยเตียงลุงนะครับ ผมก็จะไปต่อเติมบ้านตัวเอง พื้นบ้านนะผมไม่ทำหรอกทุกคน เพราะว่ามันสิ้นเปลืองทรัพยากรบ้านเรา เราก็ทำ อี พี อื่นนะ เนี่ยเมื่อกี้มีเวกวิลเลจเจอร์อยู่ ลุงตื่นก่อนลุงลุงลุง นั่นน่ะลุงมันมีซอมันมีซอมบี้อยู่แล้วน่ะลุง ลุงไม่เห็นเหรอ เนี่ยเวกวิลเลจเจอร์ได้ ลุงขอนอนก่อนนะ แล้วเราขโมยเตียงวิลเลจเจอร์กันนะครับคน โอเคได้เตียงมาแล้วทีนี้เราก็สบายหายห่วงข้ามวันได้แล้ว อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยซอมบี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยตีเด็กตีเด็กมันตีเด็กตีเด็กไม่เด็กไม่ เอ้ยอืมตายซะไอ้เจ้าซอมบี้ตายซะตายซะเออโอ้ยเลือด โอ้ยทำไงดีทุกคนผมตายแน่เลย ขอกินขนมปังก่อน โอ้ยเลือดจะหมดหลอดแล้ว โลผมทำไงดีเนี่ยทุกคน ทุกคนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ผมต้องหาบ้านเพื่อโดของ ต่อนะครับทุกคน ตอนนี้เราต้องหาฟาร์มเพื่อ ขโมยผลผลิตเพื่อเรามากิน เราจะขุดไปสักแถวหนึ่งของ เดี๋ยวอาหารหลักของ ซีรีส์นี้ผมจะทำเป็น ขนมปัง โอเค แล้วก็เราก็จะเป็นคนดีด้วยการปลูกคืนนะครับ ส่วนมันฝรั่งไม่ปลูกหรอกขี้เกียจ โอเค กลับบ้านไปสร้างบ้านตัวเองให้เสร็จนะครับ เช็คขึ้นบ้าน โอเค อันนี้ ทำอุปกรณ์ อย่างให้เสร็จเรียบร้อย สร้างบ้านต่อเติมด้วย แต่ไม้ผมเหลือน้อยมากเลย แทบไม่มีเลยพูดง่ายๆ ไม่ใช่แทบเลยอะมีไม่มีเลย เดี๋ยวผมจะ ขุดดินนะครับ เอาไปทำบ้าน เราไม่ต้องการบ้านสวย เราต้องการบ้านที่อยู่ได้ ทุกคนยึดหลักของผมไว้นะ เราไม่ต้องการบ้านสวย เราต้องการบ้านที่อยู่ได้ บ้านสวยมันก็ทำได้แค่สวยนั่นแหละ บ้านที่อยู่ได้เราก็ เพราะว่าบ้านสวยเราก็อยู่ได้เหมือนกัน แค่เราไม่ต้องการบ้านสวย เราต้องการบ้านที่อยู่ได้ โอเค แล้วเราก็จะไป โดท็อตอีก ทำไมผมรู้สึกผมเป็นคนเลวจังเลย ผมโดท็อตตรงไหนดี หน้าบ้านแล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวผมรู้ที่โดท็อตดีๆแหละ ไหนบ้านไหนมีท็อตเยอะๆ เอามาบริจาคผมหน่อย บ้านไหนไม่มีก็เอามาซะ นี่นะครับ นี่ผมที่นี่แหละ ที่เราจะสามารถโดท็อตได้เยอะมาก โอเค เอามาสักอันสองอันแล้วกัน แปะ แปะ นึกว่าฝนตกเมื่อกี้ แปะ นี่นะครับ ได้ท็อตมาแล้ว นี่นะครับ วิธีหาท็อตง่ายๆ หาบ้านที่มีกล่องต่อ บ้านนี้ไม่มี ทำไมบ้านหมู่บ้านนี้ไม่ค่อยมี บ้านที่มีกล่องเลยเนี่ย เปิดประตูรั้วไว้อย่างนี้แหละ เอ๊ะ ทำไมค้างขึ้นแปลกๆ เฮ้ โอ้ย หา เออ เอิมบ้านนี้ไม่มีอะไร นึกว่ามีอะไรซะแล้ว นึกว่ามีอะไรอยู่ในบ้าน นึกว่ามีตัวอะไรอยู่ในบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ไม่ไม่น่ามี มันไม่ใช่บ้านด้วยซ้ำ มันคือแท่นปรุงยา โอ้หวัดดี น่าจะไม่มีแล้วนะ ไหนดูบ้านหลังนี้ดิ มันต้องมีอีกสักบ้านแหละนะที่มีอ่ะ ทำไมไม่มีเลยเนี่ย สวัสดีครับ เอ้ย แต่เราสามารถต่อเติมบ้านได้เสร็จแล้ว ผมจะปลูกกระบองเพชรไว้ด้วย ปลูกกระบองเพชรปลูกปลูกต้นไม้นะครับ อ้าย อู้เจ็บเร็ว ปลูกกระบองเพชร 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 นี่นะครับ ปลูกกระบองเพชรเลย เอ๊ะ แล้วผมจะทำแบบนั้นมาทำไม มันต้องปลูกแบบ ละต้น เออ ปลูกไม่ได้ ขุดทรายทิ้งสิครับ เออ โอเค ฟาร์มกระบองเพชร เวอร์ชั่นขี้เกียจ แล้วก็ อ่า ต้นไม้ ก็ปลูกไว้นะครับ ต้นไม้ก็ต้องปลูกนะครับ แต่ว่าเราไม่มีไม้ไว้ตัด ปลูกไว้เยอะๆ จะได้มีไม้ใช้นะครับทุกคน ตรงนี้ด้วย จะปลูกไว้หน้าบ้านด้วย ปรุง แล้วก็ตรงนี้อีก อีกสักที่ ตรงนี้อีกสักที่ อู้ม เออ ตรงนี้อีกสักหน่อย สักหน่อยแล้วกัน แล้วก็อีกสักนิดนึง อีกสักนิดหนึ่ง โอเคหมดละ ต่อไปแล้วก็ ทำการ ซ่อมทำบ้านเราให้เสร็จสมบูรณ์ ปึ๊บ ป๊อก แปะ แล้วก็ไปขโมยประตู ผมยังเห็นวิลเลจเจอร์ที่วิลเลจเจอร์ที่ผมเข้าไปอยู่ด้วยมัน ไอ้นี่ตายแล้วเลย เอ่อ โอ้ บ้านหลังนี้มันหายเกลี้ยงแล้ว จริงๆเราคนอยู่บ้านหลังนี้นะ แต่บ้านหลังนี้มันแคบไปหน่อย ผมไม่ชอบ แปะ นี่นะครับ คือเศษซากของวิลเลจเจอ ที่ซอมบี้มันเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ไม่มีเหลืออยู่เลย งั้นเราก็ขอโดประตูไปหน่อยละกัน หวังว่าคงจะไม่ว่าอะไร โอ้ไม่นะวิ่งไม่ได้แล้ว โอ้ขอโปเตโต้สักหน่อยละกัน เอ้ย ไปเลย โอเค แล้วก็มา จัดทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ แปะ แล้วผมก็จะ เอา ของที่ได้มามาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ขุดเลยดีกว่า ตรงนี้ขอขุดไป เราจะมาวางท็อตไว้ โอเค ได้อยู่แหละมั้ง เดี๋ยวตรงนี้ ใช้อันนี้อุดเอา นี่นะครับ บ้านของเราบ้านสุดปลอดภัยนะครับ บ้านสุดไม่ปลอดภัยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ดูสิ นี่นะครับ เราสร้างบ้านเสร็จแล้ว แต่ละ อี พี เราก็จะทำบ้าน ทำภารกิจใน ในแต่ละ อี พี นั้นให้เสร็จถึงจะค่อยหยุดคลิปนะคะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบก็กดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย แปะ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  กดโดดลงโดดลง